หวังสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาชีวิตเราจะได้ไม่เจ็บไม่จน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลักสี่ราชสโมสรนะคะ เสียงดังนิดนึง
เราจะได้ไม่ต่ำกว่าคนและเราจะได้ไม่จนกว่าใคร
วันนี้เขามีงานประจำปีนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะครับวันนี้เป็นวันปฐมฤกษ์เปิดใจพี่น้องเราต้องมาติดมาต่อของเราไว้
เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเขามี ขบวนแห่หลวงพ่อโตทางน้ำด้วยภายในงานจะมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันเลย
ให้เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราครับ เรียกว่าเป็นบุญสูงบุญ
วันนี้เรามาที่บ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ เราอยากมาดูขบวนแห่ที่วัดหลักสี่ เขาน่าจะเริ่มแห่ประมาณแปดโมง เราออกจากบ้านหกโมงเช้าเลย มาถึงแล้วค่ะ ถ้ามาตอนเย็นก็จะมีร้านขายของ มาตอนเช้าเขายังไม่เปิดนะคะ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน วัดสวยมากเลยค่ะ เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นศาลาที่อยู่ติดกับท่าน้ำนะคะ ศาลานี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตค่ะ วันนี้มีงานคนก็เลยนำของมาไหว้เต็มเลย ส่วนมากก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็ผลไม้ค่ะ วัดหลักสี่ถือเป็นวัดดังของบ้านแพ้วเลยนะคะ งานใหญ่มากเลย มีเก้าวัน นี่ท่าน้ำคนเริ่มมารอแล้ว ในส่วนของงานที่เป็นพิธีแห่ในช่วงเช้าที่เรามาวันนี้เนี่ย เขาจะอัญเชิญหลวงพ่อโตเป็นองค์จำลองนะคะ ลงเรือแล้วก็แห่ไปตามคลอง damnoen saduak ประชาชนที่บ้านอยู่ริมคลองเนี่ย สามารถกราบไหว้สักการะตอนที่หลวงพ่อโตผ่านได้เลย ส่วนคนที่มีเรือสามารถนำเรือมาร่วมขบวนแห่ได้ด้วยนะคะ โดยเขาจะมีแจกธงให้เรือที่มาร่วมงานนำกลับไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เรือเยอะมากเลยนะคะ น่าจะเกิน สองร้อย ลำ เราถ่ายมาไม่หมดนะ แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยเขาจะมีเรือลำใหญ่ เป็นเรือโดยสารสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจจะร่วมขบวนแห่แต่ว่าไม่มีเรือ ก็สามารถขึ้นเรือลำนี้ได้เลย ฟรีจ้ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ หลวงพ่อโตมหายาน คือวันที่เรามาถ่ายครั้งแรกวันงานน่ะนะคะ เรามัวแต่ห่วงถ่ายเรือ จนเราลืมตรงนี้ เราก็เลยมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราอยากถ่ายให้ครบ คลิปนี้ก็เลยออกมาช้าค่ะ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ท่าน้ำไปดูขบวนแห่กันดีกว่าค่ะ แถวไหนคะ
แพครับ
บางแค ปีนี้มาครั้งแรกไหมคะ หรือว่าเคยมาแล้วมาครั้งแรกเหรอคะแบบรู้รู้รู้งานนี้ได้ไงอะคะ
อ๋อมี ได้ยินข่าวจากเพื่อนๆครับในเพจ
มีเพื่อนบอก อ๋อ แล้วทำไมเขาต้องรับธง
อะไรครับ
ทำไมเขาต้องรับธงรู้ไหมคะ
พ่อครับ
อะไรนะคะ
รับส่งพ่อครับ
อ๋อ โอเค แล้วนี่รออะไรอยู่เอ่ย รออะไรอยู่คะ
รอไปแห่ไปข้างล่างครับ
อ๋อ โอเค โอเค ขับเรือมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขณะนี้ก็เหลือเวลา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่จะ
ครับก็ ในส่วนของพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อโต แห่ไปตามลำน้ำลำคลองดำเนินสะดวกแผนไปยัง ริมน้ำริมคลองดำเนินสะดวก ครับในขณะนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ ก็กำลัง
ฝ่ายทองคล่องช่องคลองดำเนินสะดวกแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ผ่านจากหน้าวัดหลักสี่ราชสโมสรไปหลักสามหลักสอง หลักหนึ่ง ประตูน้ำ บางอย่างครับท่านที่อยู่บนสะพานเปิดช่องทางผ่าน ให้เรือองค์หลวงพ่อโตผ่านด้วยนะครับ ก็ขยับไปทางซ้ายทางขวา เปิดช่อง ฟางทองไว้ เอาละฮะค่อยๆล่องลำเรือไปนะครับ เรือ
จากเรือ ได้อัญเชิญหลวงพ่อโตไปทางสายแม่น้ำลำคลองดำเนินสะดวก พร้อมทั้งคุณสมบัติตั้งนาวาดีนะครับ ได้ ร่วมกันครับร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีทององค์หลวงพ่อโต ก็ขออนุโมทนาในท่านครอบครัวของคุณสมบัติตั้งนาวาดี ครอบครัวของท่านอำเภอนักบดีครับ ครอบครัวของท่านอำเภอเขา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์บารมีแห่งองค์หลวงพ่อโต ขอได้ทรงรักษาดลดาประทานพร ให้ครอบครัวของคุณสมบัติตั้งนาวาดี ให้ครอบครัวของท่านอำเภอนับวันคุณครับ ให้ครอบครัวของท่านอำเภอแล้ว ขอได้ความสุขความเจริญ การเงินทองท่านขอให้ได้เพิ่มพูนหลายเท่า ขอให้ท่านรอตามครอบครัวท่าน ขอให้ท่านผู้ร่ำรวย รวยแล้วรวยอีกเป็นผู้ร่ำรวยตลอดไปเป็นเศรษฐีตลอดไป ความปรารถนาตลอดไป สมความปรารถนา ครับเรือ ได้ผ่านหน้าวัด มาได้ และจะวก ไปดูน้ำก็เจ้ามหาองค์โตในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา ครับตอนนี้ครับรับประทานอาหาร ที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เดินลูกเรือจำลองไปทางทิศตะวันตก ตามบันไดหลักห้า หลักหกหลักเจ็ดหลักแปด แล้วก็ไปดูน้ำบางตั้งแต่ ครับ สายน้ำคลองดำเนินสะดวก เป็นแม่น้ำที่ไหลบัว ลุ่มแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำท่า คลองดำเนินสะดวกนั้น ได้ขุดในเริ่มแรกนั้นครับแปดเมตรเก้าสิบครับ สมัย เราหนึ่งสองสาม ครับขณะนี้ท่านใดครับที่จะไปพบชมครับสำหรับครับ นางรำในวันเปิดงานประเพณีทององค์โตได้จัดเตรียมนะครับได้จัดเตรียมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว เอาละรำเลยนะครับ เราจะได้ตัดเสียงนี้ เชิญครับเชิญเลย
ได้แล้ว รอป่ะ รอป่ะพีช พีชรอป่ะ
ก็จะได้เคลื่อนพระเคลื่อนก็จะได้